สวัสดีครับ เรามาพบกับช่อง O POR Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ สวัสดียามบ่ายๆสายๆแบบนี้นั่นเองนะจ๊ะแอดมีข่าวมาอัปเดตประมาณ 2-3 ข่าวในคลิปนี้ด้วยนะ ซึ่งแต่ละข่าวนั้นจะทำให้เพื่อนๆชื่นอกชื่นใจกันอย่างแน่นอนนะจ๊ะ เริ่มมาจากข่าวแรกกันก่อนเลยจ้า มีซีลีน VIP นะครับ ก็คือพี่คนนี้นะครับ ซึ่ง IG เนี่ยเขาชื่อว่า Fabulous Nikki PS นะครับ แอดก็ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวนะ แต่แอดก็เข้าไปสืบๆไปสักพักนึงตอนแรกๆก็แอดก็นึกว่าเป็นเกาหลีชาวจงชาวจีนเพราะหน้าเขาดูเป็นทางนั้นใช่ไหม แต่พอไปดูดีๆเขามีเขียนภาษาไทยบนหน้า IG แล้วเขาก็พิมพ์ภาษาไทยอยู่หลายครั้ง แล้วก็เออน่าจะเป็นคนไทยแน่ๆ และเขาเนี่ยก็ได้ส่งข้อความถึงน้องลิซ่าของเรา เพราะเขาเป็น guest VIP ที่ไปดูน้องลิซ่าที่ Crazy Horse นะจ๊ะ เขาพูดว่าค่ำคืนนี้เนี่ยมันสุดฟินมากๆ กับน้องลิซ่า crossover Crazy Horse ไม่ได้วางแผนเรื่องนี้ไว้ก่อนเลย แต่อยากไปมาตลอดนะ แต่ Celine Official เพิ่งทำให้มันเกิดขึ้นจริง ขอบคุณมากสำหรับเซอร์ไพรส์อันแสนหวานนี้ คุณรู้จักเราดี เราดีใจมากที่ได้เห็นการแสดง และได้สนับสนุนผู้หญิงที่มีความสามารถคนโปรดของเรา ลาลาลิซ่าเอ็มมันน่าทึ่งมาก รายการโปรดของฉันมากที่สุดก็คือ Crisis What Crisis รักลิซ่า Crazy Horse เช่นเคย และรักเป็นพิเศษกับ Miss Little Sexy และสุดน่ารักลิซ่า ฉันภูมิใจ Blink ขอขอบคุณซีลีนอีกครั้งสำหรับช่วงเวลา VIP ที่น่ารักพร้อมแคมเปญและคาเวอีกมากมาย พวกเรารักคุณอะไรแบบนี้นะจ๊ะ ซึ่งดูแล้วนั้นน่าจะเป็น guest พิเศษจากซีลีนที่เขาส่งการ์ดเชิญไปโดยพิเศษเลยนะจ๊ะ โอ้โห ตัวมงตัวแม่จากประเทศไทยของเราก็ไปดูลูกสาวเราใกล้ๆไปเลยสิจ๊ะ โอ้อิจฉาไม่ไหวแล้วนะจ๊ะ ซึ่งถ้าใครมีการรู้จักพี่คนนี้เป็นการส่วนตัวก็บอกแอดได้นะเพราะเท่าที่แอดไปดูใน IG ของเขาเนี่ย โอ้โห เขาเที่ยวสะบัดเลยจ้า น่าจะเป็นเซเลบริตี้ตัวมงตัวแม่ที่แบบว่าเงินเหลือๆเงินถึงๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ได้รับเชิญแบบว่าไปดูน้องลิซ่าแบบฟรีๆจากซีลีนด้วยนะ ใช่ไหมแอดก็ไม่ทราบนะจ๊ะ แต่ก็มีถ่ายบัตรลง IG ของเขาอยู่เหมือนกันเนาะ อ่ะ ทีนี้อันต่อมานะจ๊ะ ทาง Crazy Horse Paris Official นะจ๊ะเขาก็ออกมาแชร์อันนี้จ้ะข้อความที่ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะเห็นกับตาตัวเองนะจ๊ะเขาบอกว่า we will thank you for five crazy shows ก็คือเราขอขอบคุณมาก ๆ เลยกับ 5 การโชว์ของน้องลิซ่าที่สุดเซอร์ไพรส์และก็เซ็กซี่มาก ๆ แล้วก็ see you soon คำนี้ see you soon นะจ๊ะ มันแปลว่าอะไรเพื่อนๆก็รู้ใช่ไหมแปลว่าเจอกันอีกเร็วๆนี้ อะไรแบบนี้หรือว่าน้องลิซ่าวางแผนจะกลับมาโชว์อีกเร็วๆนี้อาจจะเป็นปีหน้าหรือแบบช่วงๆแบบครึ่งปีหรือเปล่าอันนี้แอดก็ไม่สามารถรู้ได้นะจ๊ะ หรืออาจจะมีการออกแบบโชว์ใหม่ๆให้น้องลิซ่าเนี่ยได้ทำการโชว์signature ของตัวเองเพิ่มขึ้นด้วยนั่นเองนะจ๊ะต้องบอกว่าถ้าเกิดขึ้นจริงกระแสรอบที่2เนี่ยจะต้องแรงทะลุเพดานมากกว่ารอบแรกอย่างแน่นอนนะจ๊ะเพราะนี่แค่เปิดฟลอร์เท่านั้นน้องลิซ่าก็แบบเอาน้ำจิ้มมาเยอะๆฟาดๆเท่านั้นจ้า <laughs> เพราะแค่ครั้งแรกนะครับก็ทำให้ทวิตเตอร์นั้นแตกแตนไปแล้วนะจ๊ะ แล้วก็ล่าสุดข่าวอัปเดตอีกอย่างหนึงก็คือชื่อของน้องลิซ่าของเรานั้นติดอันดับการค้นหาทั่วโลกของ Google วันนี้นะครับเวลา 7 โมงเช้าหลังจากการอัปเดตของน้องนั่นเองซึ่งน้องลิซ่าก็ยังคงเป็นสมาชิกไอดอลหญิงที่ถูกค้นหามากที่สุดในปีนี้ใน global Google หรือ Google ระดับโลกนั่นเองจ้าโอ้โหอ้าปากค้างไปอีกหนึ่งกลุ่มนะจ๊ะแต่ก็ไม่ค่อยแบบแปลกใจเท่าไหร่ว่าตั้งแต่ต้นปีจนมาถึงตอนนี้มีเดือนไหนบ้างที่น้องลิซ่าไม่มีกระแสและไม่ขึ้นแฮชแท็กจ้าบอกหน่อยบอกหน่อยมีไหมไม่มีไงล่ะจ้า <laughs> มีทุกเดือนปรบมือ ฝีมือของพวกเราชาวลิลิสชาวบริงทุกคนนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะอ่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตกันประมาณนี้กันก่อนนะครับ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมจะมาอัปเดตกันอีกอย่างแน่นอนเลยละจ้าหวังว่าจะชุ่มปอดกันนะ บุยบุย